เซนติเมตร เป้าเริ่มมีขนาดเล็กลงนะครับ เอ๊ะขนาดเป้ามันเล็กลงมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกจะโหดจังเลยนะ ก็เริ่มจากคุณมานะครับ
ระวังนะคะเชิญค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ได้แล้วบอ
เชิญค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วติอืม
เชิญเลยครับ
อืม
โอ้น่าเสียดายพลาด
โอ้
ได้มาเป็นหยังมาเป็นหยัง
เป้าไปแล้วยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับโอ้สำเร็จครับผ่านไปได้อย่างราบรื่นเลยเยี่ยมมาก
อืม
คุณมากับใบหน้าอาบไปด้วยรอยยิ้มนะครับ แล้วก็มาถึงตาของคุณจินนะครับ
อืม ไวหน่อยบ่ได้ติ
อืม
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 โอ้โหทีเดียว
สำเร็จแล้วครับ
ฮ่า
ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย
เย้
เยี่ยมมากครับ
ครับเริ่มรู้สึกที่การแข่งขันที่ดูเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือกระสุนสำหรับยิงหนังสติ๊กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ โอ้
เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
เลย เอ๊ะแล้วเป้าอยู่ไหนมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยนะแม่
นั่นครับมาวางแล้ว
เออ เล็กมากนะฮะ
อืม
เป้าสำหรับยิงหนังสติ๊กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงหนึ่งเซนติเมตรนี้เล็กจนกองเชียร์แถวหน้าสุดก็มองไม่เห็นครับจะเล็งยังไงก็ไม่ทราบนะครับคุณมาจะเป็นฝ่ายเริ่มแข่งก่อนนะครับ เชิญครับ
ต้องให้ชาวมองโกมาดู
เชิญเลยค่ะ
บอกได้เด้อ
แล้วมั้งนะ
โอ้
อืม
กระเด็นไปแล้วโอ้ย
ไม่มีพลาดเลย
เฮ้ยจิบจ้อยจิบจ้อยนะ
ลองย้อนดูภาพช้าครับ ลูกกระสุน กำลังกระเด้งขึ้นด้านบนครับ ถ้ายิงโดนลูกกระสุนหนังสติ๊กมันจะต้องพุ่งออกด้านข้างแต่นี่กลับกระเด้งขึ้นด้านบนแสดงว่ายิงไปถูกแท่นรองเป้าจึงถือว่า ไม่ผ่านนะครับ
อ๋อ
ฮะเอาบ่
อืม
อ๋อ
ครับ
ได้ติ
ต้องเอาใหม่นะคะ
อ่า
ถ้าทำไม่สำเร็จคุณมาจะตกเป็นฝ่ายตามทันทีนะครับ
บ่บ่ตาม
อ่า
โอ้ยิงครบแล้วครับ
อ่าพอแล้วนะคะพอแล้ว
แต่ไม่สามารถยิงถูกเป้าที่เป็นลูกกระสุนขนาดเส้นผ่า
พอละติ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรได้ครับ
ครับมาเป็นอย่างครับ
ต่อไปถึงตาคุณจินครับเซียนหนังสติ๊กจากเซี่ยงไฮ้เชิญครับ กำลังบรรจงยิงลูกกระสุนหนังสติ๊กด้วยลูกกระสุนของหนังสติ๊กที่ไม่เคยเห็นการแข่งขันแบบนี้มาก่อนเล็งที่เป้าหมายครับ โอ้
แม่น
สำเร็จแล้วผ่านได้อย่างยอดเยี่ยม
ภูเขาไฟฟูจิ
เยี่ยมจริงๆครับโอ้โห
เป็นไงครับน้องมา
ลองมาย้อนดูภาพซุปเปอร์ช้ากันนะครับเป็นสภาพอย่างนี้นะครับนี่ตรงเป๊ะเลยลูกกระสุนหนังสติ๊กพุ่งไปด้านข้างเยี่ยมครับตรงเป๊ะเลยครับปรบมือครับ
<laughs> เป็นไงมา
สุดยอดครับ เกมยิงเป้าที่มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆตามลำดับผู้ชนะคือจินเอชิจากเมืองจีนเกมที่สามแข่งยิงเป้าจานบินจานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเอ็ดเซนจะถูกปล่อยจากเครื่องในสตูดิโอพุ่งออกมาเหมือนกับการวาดกราฟพาราโบลามีสามใบผู้ที่ยิงถูกจานบินได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
เป็นไงครับคุณมาครับ
สบายมากครับ
ไหวไหม
สบายครับ
อ๋อ
โอ้
แล้วทางคุณจีนล่ะครับเป็นไงฮะเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
เอ่อผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับสำหรับผมแล้วมันท้าทายมากเลยทีเดียวก็พยายามงัดความสามารถที่มีอยู่มาสู้เขาเต็มที่
ครับก็เข้าสู่เกมที่สามด้วยผลชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากันนะครับ
ผมสู้อยู่แล้ว ครับ
ถ้าใครคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ก็จะได้เป็นที่หนึ่งทันทีครับเกมยิงเป้าจานบินครับคุณจินก็จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับเชิญครับ
อู
อ๋อไม่โดนซะงั้นนะ
้
บ่โดน
มา
นัดแรกพลาดครับตามมาด้วยใบที่สองครับ
บ่โดน
บะ
บ่โดนบ่โดน
เอา
ไปเขาใหญ่เด้อ
แกไม่มีเวลาเล็งไง
เอา
บ่โดน
โอ้โห
นะ
แล้วก็พลาดทั้งสามใบเลยครับเออมันยากเกินไปสถิติตอนนี้คือศูนย์นะครับศูนย์ครับเข้าประจำที่จุดสตาร์ทแล้วครับสถิติของคุณจีนคือศูนย์ถ้าพี่มายิงโดนแค่หนึ่งใบก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทันทีนะครับ
มามา
เชิญคุณมาครับ
เชิญค่ะ
ยิงได้แล้วติ
เชิญเลยค่ะ
มายังไงมา
อืม
อ่า
อ่าก็พุ่งออกมาแล้วครับแต่ก็พลาดใบที่หนึ่งไปนะครับคุณมาเชิญยิงนัดที่สองครับเชิญเลยครับ
ไม่เป็นไร บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาได้แล้วบ่ ยิงได้แล้วบ่
ขอสมาธิครับ
อ่า คุณมาอืม
อ่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ปล่อยเลย บ่
โอ้สำเร็จแล้วครับ
อืม อืม
หัตถ์พระเจ้าคือที่หนึ่งของโลก ทำสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมด้วยนัดที่สอง
อืม
ต่อไปเป็นการสร้างสถิติทุกคนในเมืองไทยคงเชียร์อยู่แน่ๆนะฮะ
เอาเอาได้เลย
เดี๋ยวอีกลูกนึงค่ะ
เป็นใบที่สามนะครับจะสำเร็จไหมเชิญครับพี่หมาครับ
อีกหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งบ่
อ่ะค่ะ
เชิญครับเชิญ
บ่
โอ้สำเร็จแล้วครับ
<laughs>
เขาแสดงศักยภาพสุดยอดออกมาแล้วเรามาดูภาพช้ากันไหมฮะ ดูนะครับ
ค่ะ โอ้โห
โอ
โอ้ย
ตรงกลางเป๊ะ
โชค้
จังๆเลยฮะจังๆ
สำเร็จแล้วนะฮะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับสิไปเที่ยวเขาใหญ่ดีใจมากครับ
เป็นไงฮะ ดีใจมากเลย ครับ
เขาบอกเขาดีใจ
ครับ
อืม
สิไปเขาใหญ่